เออ
ครับ
วันนี้เราก็มาอยู่กับรถ
แต่ง
ของค่าย
Yamaha
รุ่น
ดับเบิลยู อาร์ ใส่เสื้อมามาถามอีกว่ารุ่นไหนโอ
ดับเบิลยูอาร์
้
หนึ่งห้าห้า นะครับ
อ่ะฮะแล้วมันมาทำอะไรอ่ะ
อ้าวมันต้องพิเศษหน่อยเพราะอะไรครับปกติแล้ว ดับเบิลยู อาร์ นี่คือเป็นรถอะไรครับพี่
รถทางฝุ่นวิบาก
ใช่แต่วันนี้เป็นรถแต่งแนว motard นะครับ
เหรอเฮ้ยช่วงโควิดอย่างเงี้ยทางฝุ่นเข้าป่าบางทีก็ลำบาก
อืม
เราก็มาแต่งเป็น motard
ใช่ว่างๆเราก็มาแต่งก่อน
ขี่เล่นขี่เที่ยวเออแล้วมันมันมีอะไรแต่งมั่งอ่ะ
อ้าวอันนี้เดี๋ยวก็ต้องไปดูกันครับว่าเจ้า motard แต่งตัวนี้นะครับของค่ายยามาฮ่ารุ่น
ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งห้าห้า
หนึ่งห้าห้า มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันครับสำหรับรถจักรยานยนต์สายวิบากอย่างเจ้า Yamaha ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งห้าห้า อาร์ นั้นได้มีการออกแบบมาให้รถมีความคล่องตัวสูงถังน้ำมันใหญ่ขี่ได้ไกลและยังมีเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี ที่มีระบบวาล์วแปรผันแบบ วี วี เอ ทำให้มีกำลังเครื่องยนต์ทุกย่านไม่ว่าจะเป็นช่วงรอบต้นกลางและปลายจึงทำให้ทุกครั้งที่มีการขับขี่เนี่ยรู้สึกสนุกและสั่งการได้อย่างที่ต้องการนั่นเองนะครับแต่สำหรับสายแต่งแล้วย่อมมากับคำว่าให้ขี่เดิมๆยอมเดินดีกว่า งานนี้จะเป็นที่มาของเจ้าซูเปอร์โมโตบูเทพสีน้ำเงินของค่ายยามาฮ่ากำเนิดขึ้นมาด้วยออปชั่นแบบจัดเต็มในสายทางเรียบแบบ motard เรียกว่าไม่มีกั๊กกันเลยทีเดียวมาเริ่มต้นกันที่ด้านหน้ารถกันก่อนเลยนะครับกับสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับ motard นั่นก็คือการอัปเกรดระบบกันสะเทือนใหม่ที่ทำการยกชุดโช้คหน้ารวมไปถึงแผงคอเดิมทั้งบนและล่างออกทั้งหมดแล้วจับเอาแผงคอแบบอลูมิเนียมงาน ซี เอ็น ซี ที่ยกชุดทั้งแผงคอบนและล่างจากค่ายจีโปมาใส่เข้าไปแทนที่พร้อมด้วยการเปลี่ยนโช้คอัพหน้าใหม่ที่เป็นแบบ upside down และมีการ modify สปริงโช้คแต่งและตัวปรับโช้คที่เป็นของค่าย Öhlins ส่วนระบบการสะเทือนล้อหลังนั้นก็จัดให้เข้าชุดกันด้วยการเปลี่ยนสวิงอาร์มใหม่เป็นแบบอลูมิเนียมขึ้นรูปพร้อมด้วยโช้คหลังจากค่าย Öhlins เช่นเดียวกันซึ่งเป็นค่ายแบรนด์ดังระดับโลกที่มีออปชั่นแยก sub tank มาให้ด้วยสามารถปรับตั้งค่าได้เต็มระบบทำให้สามารถใช้งานกับสภาพถนนได้ทุกรูปแบบเลยทีเดียวนะครับทางด้านชุดควบคุมทิศทางอย่างตัวแฮนด์นั่นเองก็มีการเพิ่มความแกร่งและบึกบึนมากขึ้นด้วยแฮนด์แบบ flat bar ตัวท็อปขนาด สามสิบหก มิลจากค่าย Renthal ที่มาพร้อมกับนวมแฮนด์สไตล์รถแข่งบิดสนุกขึ้นด้วยการใช้ประกับคันเร่งของโนมิโนซึ่งเป็นประกับแบบทดรอบและมีลูกปืนที่ขึ้นชื่อลือชาในเรื่องของความไหลลื่นด้วยนะครับ ทั้งนี้ยังได้มีการเปลี่ยนปลอกแฮนด์ใหม่จากค่ายเลนเทลพร้อมกับเสริมการ์ดแฮนด์อลูมิเนียมและใส่ตัวยกการ์ดแฮนด์จากค่ายซิต้าเช่นเดียวกัน ส่วนทางด้านชุดไฟเลี้ยวทางด้านหน้าด้านหลังเปลี่ยนไปใช้ไฟเลี้ยวแบบหลอด แอล อี ดี ทรงสามเหลี่ยมที่เพิ่มเส้นสายความคมให้กับตัวรถมากขึ้นกว่าเดิมทางด้านไฟท้ายนั้นเป็นแบบ แอล อี ดี พร้อมกับแป้นยึดป้ายทะเบียนแบบอลูมิเนียมที่เป็นของแต่งตรงรุ่นของ ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งห้าห้า อาร์ ของคนไทยในแบรนด์ เอส อาร์ ซี นั่นเอง ถัดมานะครับในเรื่องของระบบเบรกนั้นจัดเน้นๆของค่ายแบรนด์ระดับโลกเลย เริ่มต้นจากเบรกหน้ากันก่อนที่ไปใช้ปั๊มลอยตัวท็อปสุดนะครับของแบรนด์ Braking ที่มีขนาดลูกสูบปั๊มเบรกถึง สิบห้า มิลลิเมตร เพิ่มความเท่ด้วยชุดกระปุกน้ำมันเบรกแบบอลูมิเนียมนะครับทรงตู้ปลาแบรนด์ Rizoma นะครับของเล่นยอดฮิตที่สำนักแต่งนิยมใช้ พร้อมขายึดกระปุกน้ำมันเบรกแบบอลูมิเนียมแบรนด์ ดี เอ็ม วี นะครับ ส่วนปั๊มล่างหน้านะครับเลือกใช้ปั๊มเบรกแบบ Brembo Racing สี่ pot สร้างขายึดปั๊มเบรกขึ้นมาใหม่นะครับจับกับจานดิส floating ขนาด สามร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรนะครับในแบรนด์ของ Braking ส่วนทางด้านหลังตกแต่งปั๊มกระทุ้งเบรกนะครับโดยเปลี่ยนกระปุกน้ำมันเบรกเป็นแบบอลูมิเนียมเช่นเดียวกันกับปั๊มเบรกหน้าโดยเลือกเป็นกระปุกน้ำมันเบรกมิเนียมแบรนด์ Rizoma สีทองเช่นเดียวกัน ส่วนปั๊มเบรกหลังเลือกใช้เป็นแบบปั๊มด้วง Brembo Racing สอง pot นะครับ จับกับจานแต่งลายดอกไม้ขนาด หนึ่งร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตรนะครับของแบรนด์ Braking เรียกได้ว่าหล่อยกชุดกันเลย และที่ขาดไม่ได้ก็คือในส่วนของระบบส่งกำลัง โดยใช้สเตอร์หน้าที่เป็นสเตอร์ของแบรนด์ตาพระอาทิตย์ ส่วนข้างหลังจัดให้เข้าคอนเซ็ปต์ในสไตล์ supermoto ด้วยสเตอร์อลูมิเนียมนะครับตัวท็อปเลยขนาด สี่สิบสี่ ฟัน ส่งผ่านกำลังโซ่ของ อาร์ เค เบอร์ ห้าสองศูนย์ แบบมี O-ring นะครับ แน่นอนครับว่าหายห่วงในเรื่องของความหล่อลื่นนะครับ และตกแต่งใช้งานได้อย่างปลอดภัย ด้วยตัวประคองโซ่และกาดสเตอร์หลังจากแบรนด์ซีต้า ส่วนล้อนั้นเป็น character ของตัวรถใหม่จากสไตล์ Enduro มาเป็นแนว supermoto นะครับ ได้อย่างชัดเจน ก็ยกชุดใหม่ทั้งหมด โดยเลือกใช้ดุมล้อแบบอลูมิเนียมงาน ซี เอ็น ซี ทั้งล้อหน้าและล้อหลังนะครับ จากแบรนด์ G-Pro พร้อมกับขึ้นซี่ลวด กับวงล้ออลูมิเนียมทำสีใหม่ โดยวงล้อด้านหน้านั้นมีขนาด สามจุดห้า นะครับ ส่วนล้อหลังมีขนาด สี่จุดห้า นะครับ ที่ขอบ สิบเจ็ด จบงานด้วยคอท่อไอเสียสเตนเลสที่ออกจากฝั่งซ้ายตัวรถนะครับ ด้วยปลายไทเทเนียมนะครับแท้ยกใบที่ใช้การแปลงและจัดตำแหน่งวางอย่างลงตัวในแบรนด์ Akrapovic เป็นของยอดนิยมในรถแข่งระดับโลกเลย ตัวนี้ถือว่าเป็นรถ supermoto เทพสีน้ำเงินอีกคันนะครับ ที่กำเนิดขึ้นอย่างเป็นทางการในวงการสองล้อ แน่นอนครับว่าขี่ไปไหนใครก็ต้องเหลียวมอง บอกได้เลยว่าถ้าสัมผัสแล้วมีหลงรักแน่นอน confirm ครับ
ไปไงครับตัวแต่งของเรา
สุดยอดไปเลย
สามสิบห้ารายการอัดแน่นมาเลย
และนี่ก็คือ Yamaha ดับเบิลยู อาร์
หนึ่งร้อยห้าสิบห้า อาร์
เย้